น่าจะ <laughs> ช็อกอยู่เวลาดูอะจำได้ดูภาค 2 ดูซีนเดียวคือไม่ดูต่ออีกเลย เพราะว่าดูแล้วแบบใจสั่นอะไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเราบ้างหรือเปล่านะ คือมันแบบ มันสุดจริงๆอะเรื่องนี้คือยกให้อันดับหนึ่งเลยเรื่องความโหดอะคือเป็นเรื่องที่เราไม่กล้าดูเต็มๆทั้งเรื่อง ใครที่อยากดูนะครับไปดูได้ที่โรงภาพยนตร์นะครับเมเจอร์โดยวันที่เข้าฉายเนี่ยเขาจะมี sneak preview ก่อนวันที่ 31 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายนนะทุกคน และจะเข้าฉายจริงในวันที่ 7 พฤศจิกายน ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะฉายแค่บางโรงนะทุกคน เพราะว่าหนังเนี่ยมันเฉพาะกลุ่มจริงๆ ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ดูนะทุกคน ใครที่จะไปดูนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยส่วนเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่กล้าดู เดี๋ยวรอฟังรีวิวจากคนที่ไปดูมาแล้ว คือขนาดนั่งดูที่บ้านอะดูแล้วแบบคือดูแล้วจะอ้วกเลยอะแล้วถ้าไปดูในโรงคือแบบ จอใหญ่ๆ ชัดๆอะเสียงกระหึ่มคือแบบไม่ตายหรอแบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆเรื่องนี้ขอผ่าน ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่อง Terrifier ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ